นี่ผมมาถ่ายคนเมาขับรถนะครับโอ้ยยังไง สัตว์เอ้ยเย็ดแม่เอาแล้วไม่รู้ไอ้เหี้ย
อะไรโดนเปี้ยงเหรอ
ไม่รู้มันชนอะไรไม่รู้เว้ย เดี๋ยวมันก็กิ้งมือดู เอาแล้วเอาแล้วมึง ไอ้มันเปิดไฟเลี้ยว
เดี๋ยวเปิด ไฟเลี้ยวขวาเลี้ยวไหน
เมาเมาเฮ้ย เฮ้ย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 
วิ่งวิ่ง
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เออ
เฮ้ย
ลม
เฮ้ย เอาเฮีย จามช่วยเอาดิช่วยเอาดิจาม บอกเขาไม่ต้องไปแล้ว เฮ้ยมึงบอกให้เขาโทรหาญาติเถอะ ไม่ไหวหรอกเงี้ย บอกเจอดงเจอด่าน
มันดี เอ็มมันดี เราเอามาเป็นประโยชน์
เขาไหวไหมถามดิ
พี่ไปเลย
ตอนนั้น ไอ้เหี้ยเหี้ยเลย
เดี๋ยวเขาดีน้ำมันข้างใน
เออ
น้ำมันนอก
ว่าแล้วต้องไม่ไหวอ่ะ
ได้ว่าพี่เขาขับไปเลยหรอก
ถามบ้านอยู่ไหนอ่ะ
ได้ครับ สาม
พฤกษาสามหูไกล
พี่ไม่ต้องไปหรอก ไป
นั่งพักก่อน
นั่งก่อนสบาย
ไม่คุ้มไม่คุ้มเจ็บเจ็บไม่คุ้มพี่
ยาวเลย
เขาว่าไง
ไม่รู้
เดี๋ยวครับไปเจอด่านอีก
ถ่ายอยู่เนี่ย
อยู่เลย
ฮะ
เดี๋ยวเจอด่านเลย
พูดเลย ไปแอลกอฮอล์ครับ เอาอีกติดคุกอีกตลอดชีวิตพี่ไม่คุ้มหรอก
มา
เอามารับว่า
ไปแล้วไปแล้วขึ้นรถขึ้นรถ ไม่รู้
เอาเลยเอาวะเราก็ช่วยได้แค่นี้แหละ
มาอย่าดูเลยดูสงสารนี่ จะรอดไหมเนี่ยไปนะครับ
รู้เลยนะ